สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องคุกนะครับผม ใครที่ อยากรู้หรือว่า อยากรู้เรื่องราวดีๆกับผมนะครับผมฝากติดตามแล้วกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมีพี่อยู่คนหนึ่งนะครับที่มาเล่า ให้ผมฟังว่า ตอนอายุ ตอนนั้นเขา29เขาเคยไป ทำเรื่องไม่ดีนี่แหละครับก็คือแบบว่า ก็ลักเล็กขโมยน้อยนะครับ เริ่มจากตอนแรกอะ บ้านจนแบบไม่มีทางเลือกเขาบอกว่า แล้วทีนี้ ทุกคนเข้าใจมาว่าถ้าแบบว่าบ้านเราจนอะมันผมเข้าใจอยู่ว่ามันไม่มีทางเลือกแต่มันก็ เราก็ไม่ควรทำไอ้ที่แบบว่าเรื่องไม่ดีนะครับผม ก็อยากให้ทุกคน ฟังและอย่าไปหาทำนะครับเพราะว่าพี่คนนี้เขาบอกว่า แต่ก่อนเขาก็เคยพลาดมาแล้วแต่ว่าตอนนี้เขาก็ ปรับเป็นคนดีได้แล้ว ก็คือเขากลับตัวกลับใจแล้วเติบโตมีครอบครัวอะไรแล้วเขาก็อยู่สุขสบายแล้วครอบครัวเขา ก็คือเขามาเล่าให้ผมฟังนี่แหละ ผมก็นั่งฟังเขา ตอนนี้ก็เข้าเรื่องเลยนะครับคือตอนแรกอ่ะ เขาบอกว่า บ้านเขาอะจน แล้วทีนี้ เขาแบบ ตังค์ไม่มีใช้อ่ะก็คือแบบตอนนั้นอะติดยาด้วยไงก็คือติดเพื่อนติดยาเกเรคือทั้งหมดเลยทำอะไรแบบ ทุกอย่างอ่ะเกี่ยวกับเรื่องเสพติดอ่ะเขาเอาหมดอ่ะเขาบอก คือแบบว่า เขาบอกว่าตอนแรกอ่ะ เขาอะ คิดในหัวนะแบบว่าจะไปปล้นร้านทองอ่ะ แต่ตอนนั้นอ่ะทองไม่ได้ขึ้นเหมือนตอนนี้นะ เขาอะคิดอยู่ว่าจะไปปล้นร้านทองแต่ทีนี้ไม่ เขาเลือกที่จะปล้นร้านมือถือ ร้านโทรศัพท์อะไรพวกนี้ครับทุกคน แล้วเขาปล้น มือถือเขาได้แบบ ประมาณ20เครื่องอ่ะเขาเอามา แล้วทีนี้ ก็ เขาก็หนี อยู่ต่างจังหวัดบ้านเกิดเขาอยู่ต่างจังหวัด หนีกลับบ้านเกิด ตอนแรกอะเขามาปล้นอยู่ในกรุงเทพนี่แหละแล้วพอปล้นเสร็จแล้วก็ขับรถอะหนีเอาตัวหนีไปบ้านเกิด ทีนี้แล้ว ประมาณ2 วันตำรวจตามเจอ โดนจับ ประมาณ กี่ปีวะผมก็จำไม่ได้ประมาณ 15-16 ปีหรือเปล่า ประมาณนี้เนาะก็จำไม่ได้นะ ขอเข้าไปอยู่ในคุก โอ้ย แบบคิดถึงบ้าน หนึ่งเลยคิดถึงบ้าน เขาบอก สอง คิดถึงทุกคนอ่ะ คิดถึงทุกคนอ่ะ ที่เคยอยู่กันอ่ะ คิดถึงครอบครัว ตอนแรกอะเข้าไปแล้วมันไม่ชินไงทุกคน น้ำตานี่ไหลแบบไม่หยุดเลย ถ้าเขาบอกว่าถ้าเป็นเหมือนอันเนี้ย ตอนเนี้ยเขาไม่อยากกลับไปแบบว่าไม่อยากทำเลว ไม่อยากอะไรอีกแล้วอะ ก็คือมันแบบเข้าไปอยู่ในคุกแบบมันทรมานมาก เราไม่เห็นเดือน ไม่เห็นตะเว็น ไม่เห็นอะไรเลย กลับไปอะ เข้าไปในคุกอะ ตอนแรกอะ คือทุกคนรู้ไหมว่าในคุกอะ เขาบอกว่ามันจะมีพี่ใหญ่ ถ้าใครมาอยู่นานก็จะแบบว่า จะเป็นแบบหัวหน้า ก็คือเหมือนหัวหน้า แล้วเขาจะอยากได้อะไร เขาให้ทำอะไร เราก็ทำตามเขาใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่ทำ เราก็โดนกระทืบ คือเขาแบบทำแบบตามใจหัวหน้าทั้งหมดอะ แต่ถ้าแบบว่าอยู่นานก็ได้เป็นหัวหน้าเหมือนกันนั่นแหละ เขาบอกว่าเขาก็อยู่แบบใช้ชีวิตแบบอย่างนั้นอะ วนอยู่อย่างนั้นแบบโคตรเสียเวลาเลยทุกคน มันแบบเสียเวลามากๆกับการหาตังค์ การอันนี้อะทุกคน แบบถ้าแบบเลือกได้เขาก็ไม่อยากทำแล้ว เขาก็บอกว่าตอนนั้นอะมันจนด้วย แล้วมันติดยาด้วย แล้วติดอะไรเยอะแยะ ปั่นสลงสล็อต คือออกไม่ได้แล้วจากตรงนั้นอะ ติดวนอยู่อย่างนั้นอะทุกคน คือมันเข้าเส้นแล้วเขาบอก ทั้งหมดเลย ไอ้ที่พวกยาเสพติดอะเขาเอาหมด แล้วทีนี้อยู่ประมาณครบแล้วอะ เขาก็ได้ออกมา พอออกมา โอ้ย มาเห็นบ้าน เห็นอันนี้โคตรดีใจเลยทุกคน ดีนะ เขาบอกว่าตอนนั้นนะเขาคิดอะ เขาจะไปปล้นร้านทอง ทีนี้แล้วเขามาปล้นร้านโทรศัพท์แทน เขาคิดว่าจะรอดไง คิดว่าคดีจะไม่หนักร้านโทรศัพท์ ผมก็ไม่เข้าใจว่าถ้าไปปล้นร้านโทรศัพท์ทำไมนะ ตอนนั้นเขาก็ไม่อยากปล้นหรอก แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไร เขาบอกใจมันแบบอยากได้อะ อยากมีเงิน ยังไงก็ต้องมีตังค์ให้ได้อะ กูต้องมีตังค์เยอะๆ กูคิดอะไรไม่ออกแล้วอยู่ในหัว คือกูจะปล้นอย่างเดียว ก็คือแบบว่ามันคิดอะไรไม่ออกในหัวนะ มันจะทำแบบรวยทางลัดอะ แต่มันก็รวยไม่ได้ไง โดนจับก่อน คือผมจะบอกทุกคนว่า อย่าหาทำเลยนะ สมัยนี้คือตำรวจอะ เขาแบบทันสมัยอะ ช่วงไอ้สมัยนี้อะ คือจับได้หมดอะ คือจะหลบหนี มึงจะหลบหนีไปไหน หนีไปไหนมันก็จับได้หมดอะ คือเก่งมาก คือทางที่ดีก็อย่าหาทำเลยทุกคน มันไม่ดีนะครับ เรื่องพวกนี้นะ ผมก็นั่งฟังเขาพูดแล้วมันก็ โอ้ น้ำตาจะไหลอะทุกคน ก็คือแบบ เขาอะจน เขาบอกว่าเขาแบบจนแล้วแบบทีนี้พ่อแม่ก็แบบไม่มี แบบแก่แล้วอะ จนแล้วมันไม่มีทางเลือกอะ จะคบใครใครก็ไม่เลือก แล้วก็คบเพื่อนที่แบบว่าติดยาติดอะไรอะ ตอนแรกเขาก็อยากตั้งใจเรียนนั่นแหละ แต่ว่าที่บ้านน่ะก็ไม่มีตังค์ส่งเรียน ก็คือต้องทำงานหาตังค์เพื่อจะส่งตัวเองเรียนอะ คือตอนเด็กอะมันก็ไม่ได้อะทุกคน ก็คือแบบว่าทุกคนก็เข้าใจว่าถ้าเราจะหาตังค์ด้วยเรียนไปด้วยมันยากอะ เขาก็เลยไม่หยุดเรียน แล้วก็ออกมาอยู่บ้านแล้วมาติดเพื่อนติดอะไรเงี้ย ติดเพื่อนก็เพื่อนไม่ดีอะ ถ้าเพื่อนพาเลวเราก็เลวไปด้วย ถ้าติดเพื่อนดีก็จะดีไปด้วยอะทุกคน ถ้าเราไปในทางที่ดีเราก็จะดี แต่ถ้าเราไปในทางที่ชั่ว แล้วเราทำผิดไปแล้ว เรากลับมาแก้ไขอะไรมันไม่ได้หรอกทุกคน ถ้าจะมาย้อนหลังแก้ไขอะ แล้วแบบว่า โอ้ เขาออกมาแล้วเขาดีใจมากๆ เลย มาเจอหน้าครอบครัวทุกคน ตอนนี้เขาก็บอกว่าใช้ชีวิตแบบดีมาก ชีวิตเขาแบบสุขสบายแล้วตอนนี้ เขาบอกว่าถ้าย้อนไปได้เขาก็จะไม่ทำอีกแล้ว เรื่องมันไม่ดีหรอกทุกคน คือทำ ถ้าคิดว่าจะปล้นแล้วจะรอดอะ แต่ว่านี่ปล้นแล้วมันไม่รอดหรอกทุกคน ใครๆ ก็แบบอยากรวยอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องดิ้นรนหาด้วยสุจริตนะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาหาแบบนี้มันไม่ได้ จะรวยทางลัด ถ้าคิดว่าจะปั่นสล็อตหรือว่าอะไรนี่มันไม่ได้หรอกทุกคน ถ้ามันรวยอะมันรวยไปแล้ว ผมเห็นแล้ว คนที่มันปั่นสล็อตหรือว่าอะไรอะ มันไม่รวยหรอก มีแต่เสียกับเสีย บางคนก็ขายอะไรไปเติมปั่นสล็อต โอ้ย ติดสล็อตนี่ออกยากนะ พวกเสพติดอะไรอย่างเงี้ย มันเกี่ยวกับเรื่องเสพติดมันออกไม่ได้หรอกทุกคน คลิปนี้ก็หมดแค่นี้แล้วทุกคน พี่เขาก็กลับมาดีแล้ว ใช้ชีวิตแบบสุขสบายแล้ว สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ขอจบ